นี่ก็คือ Galaxy Buds 2 นะครับหูฟังใหม่ล่าสุดเลย
ครับผม ครับ
ออกแบบสวยมากๆแล้วก็ขนาดเล็กใส่สบายจริงๆนะครับเสียงเขาทำมาได้ balance มากๆนะปรับฟังเหมาะได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ อืม อืมเป็นไงครับ ครับ
นะเรียกว่าเหมาะทุกคนแล้วก็ระบบตัดเสียงรบกวน ดีมากๆนะครับตัวนี้อยู่ที่
ครับ
3,990 บาทนะครับไปดูกันได้
อืม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้ด้วยครับผม
ครับผมอย่าลืมครับ Channel เราครับ The Review สวัสดีครับสนุกครับ
สวัสดีครับเทนครับ
วันนี้เราอยู่กับ
Samsung Galaxy Buds 2แต่ถ้า
นี่ก็เป็นหูฟัง True Wireless ตัวล่าสุดของ
ครับผม
Samsung เขาที่ผมว่าเนี่ยอย่างแรกเลยที่บอกพูดเลยนะครับคือเขาออกแบบสวยมาก
เธอสวย
ครับ
ครับ
ให้ดูสวย เนี่ยแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยคือแบบตัวออกแบบมาเล็กโค้งมนคือส่วนตัวผมเนี่ยนะผมให้เป็นหูฟังที่หน้าตาดีระดับต้นๆตั้งแต่เคยลองใช้มาเลย
อืม ใช่ครับแถมเขาคุมโทนดีไซน์ให้คล้ายๆกับการดีไซน์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆในของ Samsung อีกด้วย
แล้วก็นี่อยากให้ดูตรงนี้อยากให้ดูตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม นะครับนี่เขียนว่า Sound by AKG
อื มนะครับ
AKG คืออะไรครับ
AKG ครับเป็นแบรนด์เกี่ยวกับด้านเสียง
ครับผม
นะครับซึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วเราก็น่าจะเคยเห็นผ่านตาครับว่า Samsung เนี่ยได้เข้าไปซื้อแบรนด์เนี้ยด้วยดีลมูลค่าที่โอ้โหโคตรเยอะเลย
จริงๆผมว่ามันดีลที่คุ้มมากๆเลยนะเพราะว่า
อืม
Harman เนี่ยเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องเสียงชื่อดังหลายแบรนด์มาก
โอ้ครับผม
คือตัว Harman เองน่าเคยได้ยิน Harman Kardon นะครับที่ทำลำโพงบลูทูธ
อ่า ครับ รถประจำ อ่า
แล้วก็จับมือกับมีทั้งพวก มือถือหรือโน้ตบุ๊กก็เยอะ
อืม อ่าครับผม
นะครับแล้วก็มี AKG
อ่า
AKG นี่ก็จะมีหูฟังกับส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับเสียงกับ Samsung เป็นหลักเลย
ครับผม อ่าใช่ครับ
จำได้ว่าตอนนั้นจะเป็น S9 แบบที่เขาจะมีหูฟัง
หูฟังแถมที่เป็น AKG
ใช่เสียงดีมาก
ใช่ครับ
แล้วก็มีแบรนด์ JBL ด้วย JBL นี่ก็อยู่ใน
อ่าครับผม
AK อยู่ใน Harman
อ่าครับผม
ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธเหมือนกันแล้วก็มีพวกเครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงรถด้วย
อ่าครับ อืมครับ
ครบครันมากๆแล้วเขามีอีกหลายยี่ห้อเลยแต่ผมจำไม่หมดมันเยอะมันเยอะจริง
ครับ มันเยอะใช่ครับ
หูฟังเขาเล็ก และสวยมากๆเลยโค้งมนไปหมดเลย
อ่าครับผม
ผมว่าเป็นหูฟังที่แบบ
ประมาณ ถั่วแมคคาเดเมีย
ใช่ใช่
ขนาดประมาณนั้น
น้องถั่วน้องถั่ว
<laughs>
เป็นหูฟังที่คนที่หูแบบใส่คือแบบบางคนจะมีปัญหาหูฟังที่มีก้านใส่แล้วเจ็บใบหูอะไรพวกนี้ผมว่าต้องลองทรงนี้ใส่สบายจริงให้คุณ
อ่าครับผม ผมใส่ให้ดูมา
ให้เทนลองใส่ดู
นี่ครับผม
เป็นไงครับสบายไหมครับ
สบายครับแล้วตัวนี้เนี่ยจุกหูฟังเขามีมาให้ไหมครับ
มีครับ
อ่า
มีแน่นอนของแบบนี้ใครก็จะไม่มีให้
นะครับ มาเพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้จุกหูฟังเล็กแบบ คือเล็กที่สุดเท่าที่แบรนด์จะให้มา S ผมใช้ Triple S ได้เลย
คือแบรนด์ไหนแถม Triple S ให้นี่ happy
happy ใช่ครับเล็กลงทุกปีผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
โหคุณนี่มันย่อขนาดได้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆเรามาดูของที่เขาแถมมาให้นะครับเขาก็จะมีตัวสายชาร์จก็เป็น Type C นะครับให้อ่ะนี่ให้ดูเป็น
อ่าครับ ครับผม ครับ
Type C อยู่ที่ตูดมัน
อืม
แล้วก็จุกแถมนะครับก็จะแถมมาอีก2ไซส์ก็คือไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กมันอยู่ในนี้ผมไม่อยากแกะผมยังไม่อยากทำลายมัน
ครับ อืมโอเค
เวลาเชื่อมต่อกับมือถือ
ครับ
จะต้องดาวน์โหลดแอปชื่อ Galaxy Wearable
อ่าครับผม
ตัวแอปเนี่ยก็จะมีใน Android เท่านั้นนะครับใน iPhone เนี่ยยังไม่มี
ครับผม อืม
ก็คือถ้าตัวแอปเนี่ยนอกจากจะใช้งานเชื่อมต่อเนี่ยคือเขาจะใช้พวกในการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือตั้งค่าต่างๆ
อ๋อแต่ iPhone ถึงไม่มีแอปก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมถ้า connect เฉย
iPhone ใช่ครับก็คือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธปกติแต่ก็จะไม่สามารถตั้งค่าได้เวลาตั้งค่าคือต้องไปเชื่อมต่อกับมือถือ
อืม อ๋อ
Android ก่อนหลักก็จะเป็น3อันบนนะครับก็คือตัวโหมด noise cancellation ของเขาก็จะมีตัว noise cancellation ซึ่งตัวนี้เขาจะปรับอัจฉริยะก็จะไม่มีโหมดให้เลือกปกติเขาก็จะมีแบบปรับแค่ไหนอันนี้คือมีโหมดเดียวอันที่2ก็คือ
อืม
off ก็คือปิดเป็นเสียงปกติ
จะมีเสียงติ้งติ้ง
นะครับแต่
ใหญ่
noise cancellation เนี่ยที่ผมลองใช้ดูนะถือว่าเป็นหูฟังตัว True Wireless เนี่ยที่ระบบเสียงตัดเสียงรบกวนดีมาก
อืม
ใช้งานได้จริงตัดเสียงได้ดีจริงๆแล้วก็จะมีสุดท้ายคือ
ครับผม
ambient sound ได้ยินไหมมันก็จะเป็นการดึงเสียงจากรอบข้างเข้ามา
ใช่ครับ
เหมือนกับยังไงเหมือนเราไม่ใส่หูฟัง
แต่ว่าโทนเสียงที่ผมได้ยินอะพี่มันเหมือน ไม่ได้ฟังผ่าน
ยังไง
ตัว
ไม่ใช่ไหมมันเหมือนผมพูดปกติเหมือนไม่ใส่เลย
ไมค์ครับใช่พี่ ใช่พี่ผมพูดปกติเลยใช่ครับ
ซึ่งจริงๆอันเนี้ยเขามีปรับได้นะครับปรับระดับได้ มันจะมีปรับเพิ่มคือเวลาปุ๊บปุ๊บมันจะขยายเสียงด้วย
โอ้อันเนี้ยขยายขยายมากเกินได้ยินเสียงแบบ เสียงน้อยที่แบบเป็นเสียงคนใหญ่
ผมเรียกว่าโหมดเสือก <laughs> สามารถเอาไว้ฟังคนอื่นพูดได้ชัดเจนขึ้นแถวบ้านเรียกเสือก
<laughs> ได้เลย พี่ลองเงียบดูเฟิร์สเฟิร์สลองพูดอะไรสักอย่างเบาๆอ่ะ เออได้ยินเหรอ
ใช่ไหมมันช่วยขยายเสียงแต่ถ้าแบบอยากฟังสบายๆก็ผมว่าตรงกลางเนี่ยกำลังดี
ใช่ตรงกลางดีเลย
เหมือนพูดเหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังเลย
ใช่ครับ
แล้วเราสามารถตั้งให้โหมดเนี้ยทำงานอัตโนมัติเมื่อมีสายโทรเข้าได้ด้วย
อื
มันเป็นการเรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยเพราะว่าบางทีเราอยากจะได้ยินเสียงคนรอบข้าง
ม อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมหรือว่าเวลาเราอยู่บนถนนเราควรจะได้ยินเสียงจากที่อื่น
รถยนต์วิ่งบีบแตรอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่ มันก็จะปลอดภัยกว่านะครับต่อมาคือระบบสั่งงานตัวนี้ก็สั่งงานด้วยกันสัมผัสมีแตะเพื่อหยุดแล้วก็เล่นเพลง
ครับผม ครับผม อ่าครับผม
แล้วก็มี double tap ตึ๊บๆเพื่อเล่นเพลงถัดไป
อืม ครับ
แล้วก็มีแตะ3ครั้ง <laughs> อ้าวหล่น มีแตะ3ครั้งเพื่อกลับไปเพลงก่อนหน้า
ครับผม
แล้วก็มีกดค้างเนี่ยจะเป็นการเปิดปิดตัว ANC เมื่อกี้ใช่ไหมส้ลับไป3โหมดที่เราพูด
โอ ใช่ครับ
สลับก็สลับไป3โหมดที่เราพูดเล่าไปเมื่อกี้
อ่าครับผม
ซึ่งจริงๆอันนี้ผมว่ามันขาดไปอย่างหนึ่งคือเรายังไม่สามารถปรับเสียงเรียกว่าปรับความดังเสียงได้อยู่เมื่อกี้พอดีตากล้องของเรามีการทำน้ำหกแล้วก็ต้องไปหาผ้าเช็ด
คืออะไรครับ โอ้
<laughs> พูดถึงเสียงไมค์ก่อนดีกว่าตัวนี้เขาก็จะเป็นพวกหูฟัง
อ่าครับ
True Wireless เดี๋ยวนี้เหมือนกันหมดก็คือเขาจะมีโหมดที่ช่วยตัดเสียงรบกวนเวลาพูดเสียงเราก็จะชัดมากขึ้น
อ่าครับ อืม
ก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
และนี่ก็เป็นเสียงของ Samsung Galaxy Buds 2 นะครับ โดยการบันทึกเสียงตอนที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ครับ ซึ่งอันนี้ตัวนี้เลยเนี่ยเขาจะมีไมค์ทั้งหมด 3 ตัวที่จะมาช่วยในการตัดเสียงรบกวนต่างๆออกไปและทำให้เสียงพูดของเราเนี่ยชัดเจนขึ้นสำหรับที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ มีเสียงรถยนต์ก็ตัดเครื่องจอดอยู่เฉยๆอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมา มีเสียงรถกับข้าวด้วยนะครับ เสียงก็จะมีเสียงสิ่งแวดล้อมบ้างเล็กน้อยเสียงลมเสียงอะไรพวกนี้นะครับสำหรับเสียงที่ได้ก็จะเป็นอย่างที่กำลังฟังกันอยู่นี้เลยนะครับผม
ก็อย่างที่ได้ยินไปเมื่อกี้นะครับคือความสามารถของเขาก็มาพูดถึงเสียงจากหูฟังตัวนี้กันดีกว่านะครับ
อาครับผม อาใช่ครับ
ก็อย่างที่เห็นว่าขนาดเล็กบางเบาเชื่อมต่อผ่านตัว codec AAC อย่างที่บอกก็ที่เราไปฟังกันมาแล้วให้คุณเทนเล่าซิว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้าง
อืม ครับ เสียงตัวนี้เนี่ยนะครับคือเป็นกลางที่สุดไม่ได้มีความโดดเด่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการที่ไม่มีความโดดเด่นเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับหูฟังที่ตัวบนๆนะครับซึ่งราคาก็จะ หลายหมื่นส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันใน ตัวราคา
เรียกว่าปกติหูฟังถูกเขามักจะแบบว่าแต่งให้มีอะไรบางอย่างเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษแต่ว่าตัวนี้ทำเรียกว่าทำออกค่อนข้าง
3,000กว่าบาท อาใช่ครับ
balance ใช่ไหมครับในทุกๆย่านเนี่ยมีความเด่นพอๆกันไม่มีอะไรโดดเด้งจนแบบ
ใช่ครับ อา
เขาก็จะมี equalizer มาให้ด้วยสำหรับใครแบบปรับอะไรนิดๆหน่อยๆซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมมักจะเลือกเป็น
อืม
bass booster เอาไว้เพราะผมส่วนตัวผมชอบที่แบบเบสมัน
อ๋อครับ สนุก
นิดนึงผมก็เลยแบบเพิ่มมาหน่อยนึงเสียงโอเคแต่จริงๆผมก็ชอบความที่มัน
อืม
balance จริงๆแล้วแบบเอ้ยฟังได้ทุกแนว
อา ผมว่าถือเป็นข้อดี
ครับผม
เวลาที่เราต้องการการทำงานที่ยาวนานเราก็ฟังเสียงแบบปกติที่หูฟังทำได้
ใช่ครับ
แต่เมื่อถึงเวลาที่เราต้องการความสนุกเราก็สามารถปรับในแอปเพื่อที่จะฟังโทนที่เราชอบได้
ครับผมแต่ Equalizer ตัวนี้เขาก็จะเป็นแบบ fix มาแล้วนะครับจะไม่สามารถปรับ
อ๋อ
แยกได้ปกติบางทีอาจจะปรับเป็นใช่อันนี้ไม่ได้จะเลือกใช้เฉพาะที่เขาตั้งมาให้ล่วงหน้า
ปรับแยกอาครับ แต่ผมว่าก็ถือสะดวกสำหรับคนที่ตั้งค่าไม่เป็นเหมือนกัน
ครับผมแล้วก็ตัวนี้สำหรับหลายคนที่ใส่ออกกำลังกาย ใส่ได้นะครับตัวนี้มีแล้วแบบสามารถกันเหงื่อได้ออกกำลังกายได้สบายๆเลย
อ๋อ ฝนหยดเป็นหยดๆนิดๆไม่ได้
เรียกว่าเป็นละอองละอองเนี่ยโอเคแต่ตกไม่โอเค
ละอองได้นะ โอเคถ้าตกแบบลงมาตู้มเลยอะอันนั้นไม่โอเค
นะครับ เก็บดีกว่าเก็บดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ
อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็สามารถฟังเพลงนะครับถ้าเปิด ANC เปิดตัวตัดเสียงรบกวน
อา
จะอยู่ได้5ชั่วโมง
อืม
แล้วก็พอชาร์จกับเคสเนี่ยก็จะรวมเป็น20 แต่สมมุติไม่ได้ใช้
อา
ANC จะใช้ได้ถึง 7.5 ชั่วโมงเลย
อาโอเค
ก็จะสามารถฟังได้ต่อเนื่องถึง29ชั่วโมงเมื่อชาร์จกับเคสด้วย
อืมครับ
ในเรื่องต่อเครื่องต่อเนื่องไม่ได้สูงสุดสูงสุดได้29ชั่วโมง
อาครับ
ก็เรียกว่าเต็มวันแล้วก็ตามสเปคเรียกว่าค่อนข้างจะเกิน
อืมใช่ครับ
average ทั่วๆไปนิดนึงเลยล่ะ
อืม ใช่ครับ
นะครับก็เรียกโอเคเลยแหละผมใช้จริงก็ประมาณ 2-3 วันผมก็ชาร์จครั้งหนึ่งชาร์จเอาเคสไปชาร์จ
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เขาเป็นเคสเนี่ยเขาชาร์จไร้สายได้ด้วย สามารถเอาไปวางปุ๊บกับแท่นชาร์จไร้สายได้เลย
ชาร์จได้เลยทันที
ถูกต้องครับผม สรุปเลยแล้วกันตัวนี้นะครับ
อ่า
ที่ข้อดีของเขาขนาดเล็กบางเบา
สวย
สวยเบาเนี่ยคือแบบจริงจังมากเบามาก
ใช่ครับ
แล้วก็เสียง balance ระบบตัดเสียงรบกวนดีมากนะครับ ใช้งานผ่านได้แนะนำคือ Android มากกว่า iOS
อ่ะครับ
ที่ลองมาเป็นไงบ้างครับ
ที่ลองมาก็ถือว่าฟังสบาย
ครับผม
ถือว่าโอเครูปร่างสวยงามน้ำหนักเบานะครับก็ถือว่า
ครับผม
คุ้มค่าในส่วนของ 3,000 กว่าบาทนี้นะครับ
ครับผม ส่วนตัวนะครับผมว่าเป็นหูฟังทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนใช้ Android แล้วต้องการหูฟังที่ใส่สบายและต้องการการคุยโทรศัพท์
อืมครับเพราะผมบอกว่า ambient ของเขาเนี่ยดีมากๆผมย้ำเลยว่าดีมาก
เรียกว่าผมมองว่าเป็นหูฟังที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานมากกว่าการฟังเพลงมากกว่านะครับคือแบบ
ๆใช่ครับ
ใช้ทำงานใช้คุยโทรศัพท์ใช้ต้องใส่ต้องคุยบ่อยๆนะใส่นานๆมัน work มากเลย
อืมใช่ครับ
เป็นเรียกว่าเป็นอีกแนวหนึ่งที่ไม่ก็หาไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืมใช่ครับหายากมากนะ
นะครับก็ไปดูกันครับ Samsung Galaxy Buds 2 ราคาที่ตอนนี้
อ่า
3,990 บาท เดี๋ยวเราแปะลิงก์ใครสนใจลิงก์ปุ๊บอยู่ข้างล่างกดซื้อได้เลย
อ่าครับผมครับ
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนใครอยากคุยกับเรามีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ